สดใหม่ๆจากสวนเลยนะครับหญ้าอ่อนๆโปรตีนสูงมากครับหญ้าหวานค่ะ อ่อนๆขนาดนี้นะครับ ที่เราเอามาให้กินได้เพราะว่าเราปลูกเอง นะครับมาเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้ากันครับ นี่นะฮะเป็นหญ้าที่ ยังอ่อนอยู่เลยนะครับ แต่เราไม่ต้องกังวลว่ากินแล้วจะมีปัญหากับตั๊กแตนไหมเพราะว่ายิ่งโตยิ่ง สิ้นเปลืองมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเกี่ยวอ่อนเนี่ยเกี่ยวเร็ว หญ้าก็แตกกอได้เร็วแตกยอดใหม่ได้เร็ว แถมโปรตีนยังสูงด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าสังเกตนะครับเนี่ยเป็นหญ้าอ่อนๆเลยครับขยะก็จะเหลือไม่เยอะด้วย ตั๊กแตนสามารถจะกินได้นะครับถ้าอีกหน่อยเนี่ย รุ่นที่ ติดกั๊กแล้วเนี่ยจะสามารถกินได้ยันโคนเลยนะครับ ก็คอกนี้ก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ ไม่ได้หยุดเลี้ยงนะครับแต่เลี้ยงต่อเนื่องมาตลอดแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่าทำกิจกรรมหลายอย่าง รุ่นนี้ใส่ไข่เยอะครับแต่พอดีมดลงนะเพราะว่าผมเองไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับไป ภารกิจบรรยายหลายๆที่ ก็ให้แม่บ้านดูแล ไม่ได้เลี้ยงเยอะแต่ก็เลี้ยงไว้ให้ไม่ให้ขาดนะครับรักษา สายพันธุ์ไว้นะครับ ตัวนี้เป็น ปาตังก้าโมจีนไข่ เพราะว่าเลี้ยงไว้เป็นอาหารนะครับแล้วหญ้าเราปลูกเองต้นทุนในการซื้อ หญ้าเราไม่มีนะครับก็มีแต่ค่าน้ำรด สวนเท่านั้นเองก็เดือนละ50 บาทเฉพาะค่าน้ำ พื้นที่ปลูกหญ้าที่บ้านทุ่งเราปลูกก็ที่3 ไร่3 งานกว่าๆไม่ใช่3 ไร่ นะครับก็จะปลูกหญ้าหวานอิสราเอลแล้วก็หญ้าฮาราฟัสบราซิล โดยจะแบ่งการให้เป็น2 ขั้นตอนอย่างนี้นะครับคือหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยเราจะให้ในช่วงแรกเกิด จนกระทั่งติดกั๊กนะครับใส่กั๊ก พอใส่กั๊กแล้ว เราจะเปลี่ยนมาเป็นให้เป็นหญ้าฮาราฟัสบราซิล นะครับเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่กินเยอะกินเยอะก็ต้องเอาหญ้าที่ใบใหญ่ กินอิ่มนานนะครับเอามาให้ ครับผม นี่นะฮะหญ้าอ่อนๆเลยครับตัดทุกเช้า เน้นที่เพราะว่าหญ้าหวานเนี่ยช่วงที่ ต้นยังอ่อนอยู่โปรตีนเขาจะสูงกว่าที่แก่ นะครับ แล้วก็การ ขนก็จะไม่เยอะด้วยครับไม่คันคาย ใช่ข้อดีข้อหนึ่งก็คือเราเกี่ยวตอนอ่อนเนี่ย จะไม่ค่อยมีขนไม่ทำให้เราคัน หลายท่านที่เกี่ยวหญ้าให้ตั๊กแตนนะครับต้องใส่เสื้อแขนยาวตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบใส่เสื้อแขนยาวนะครับเพราะว่าร้อน นะครับ ก็จะเน้นเป็นเกี่ยวหญ้าอ่อนให้กินเลย ที่เหลืองๆนี่อันนี้เกี่ยวมาเมื่อวาน อาจจะเหลืองบ้าง แต่เราก็เน้นพยายามเกี่ยวสดใหม่ทุกวันนะครับ ไม่ค่อยให้เขากินหญ้าเก่า เพราะว่าตั๊กแตนไม่กินน้ำ เขาจะอาศัยน้ำจาก อาหารเป็นหลัก ก็ไว้มาคอยติดตามกันนะครับว่า ตั๊กแตนรุ่นนี้ของเราจะใช้หญ้าเยอะขนาดไหนเบื้องต้นตอนนี้ตั้งแต่แรกเกิดมาจนถึงตอนนี้ก็ หมดไปประมาณ20กว่าโลแล้วครับ 20-30 โลนะฮะ จะได้ตัวขนาดนี้นะครับ แต่เขาไม่ได้กินหมดนะฮะช่วงแรกคือใส่ให้รกไว้เพราะว่าตั๊กแตนเนี่ยเป็นสัตว์กินเนื้อด้วยนะครับไม่ใช่ได้กินแต่ผักอย่างเดียว ในช่วงที่ลอกคราบเนี่ยเขาจะกินกันแล้วจากการสังเกต ให้กินหญ้าอ่อนต่อเนื่องมาเนี่ย คืออัตราการลอกคราบค่อนข้างจะเร็ว แม้ที่อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยๆฮะสลับร้อนสลับหนาว ก็เขาแข็งแรงดีครับรุ่นนี้แข็งแรงดีมาก เราเลี้ยงในร่มเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมเปิดหลังคา ใช้หลังคาใส ช่วยเพราะว่าเวลาไม่อยู่ครับถ้าเกิดอยู่กลางแจ้งนี่ กลัวครับครั้งลมพายุแล้วก็ เกิด หลังคาขาดไม่มีคนเอาลงช่วยนะครับเพราะว่าอยู่แต่แม่บ้าน ครับผมพาชมเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ